ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะคะเป็นเรื่องที่หลายคนรอคอยบอกว่าอยากจะรู้อะ
ครับ เออ ครับ
เรื่องที่ดารามาแจงภาษีอะไรกันเนี่ยโดยเฉพาะกรณีที่มาจากคุณพลอย
อืม
เฌอมาลย์เพิ่งจะออกมาแถลงข่าวเมื่อไม่นานมานี้เองใช่ไหมคะพี่อุ๋ย
ครับ ครับคือก่อนหน้านี้คุณพลอย
อืม
เฌอมาลย์เนี่ยมีปัญหากับบริษัท Organize ที่จ้างเธอไปโชว์ตัวนะฮะปัญหาก็คือว่า
อ่าที่จัดอีเวนต์ ค่ะ
ระหว่างที่มีการพิพาทกันผ่านสื่อเนี่ย
ค่ะ
คุณพลอยบอกว่าได้รับเงินค่าตัวไม่ครบถูกหักไป
ถูกหักภาษี
บริษัทก็อ้างว่าก็ต้องหักไปเป็นภาษีเท่านี้เท่านี้แต่ว่าคุณพลอยเนี่ยไม่ได้ใช้บัตรประชาชนของตัวเองนะ
ค่ะ ใช้ของคนอื่นมารับ
ไปใช้บัตรประชาชนของคุณลุงคนหนึ่งอายุเจ็ดสิบเจ็ดแล้วผู้ชายเอามา
อือฮึ อือฮึ ค่ะ
รับเงินตรงนี้ก็เลยเป็นปัญหาต่อเนื่องไปถึงกรมสรรพากรว่าเอ๊ะจะจัดการยังไงกรมสรรพากรเก็บภาษีดาราอะไรยังไงแต่เดี๋ยวไปฟังคุณพลอยชี้แจงวันนี้ก่อนนะครับล่าสุดเมื่อสักครู่นี้เองนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
กับคำพูดที่มันมาทิ่มแทงเรามากล่าวหาเราอะไรเงี้ยค่ะ ก็วันนี้พลอยเลยถึงเอ่อต้องให้ทุกคนมาแถลงข่าวเพื่อให้ความกระจ่าง แล้วก็ให้เรื่องทุกอย่างมันจบไป แล้วก็ ให้เข้าใจตัวพลอยด้วยว่า ว่าเออเราก็พยายามแล้วอะไรอย่างเงี้ย นะ
นักเลงคีย์บอร์ดอะไรอย่างเงี้ยที่เขาใช้กัน
ก็อยากให้เข้าใจ
ไม่หรอก
หน้าคอมเนี่ยแม่ขอพูดได้ไหมคะเพราะว่าแม่เป็นคนที่ชอบเช็คเช็คข่าว
คือไม่มีอะไรแค่แบบ
ขอขอเถอะค่ะ อย่าด่าด่าอะไรที่หยาบคายขอโอกาสให้เออ ให้ได้รู้ความจริงก่อนแล้วค่อยค่อยค่อยไปโพสต์ด่าหรืออะไรทั้งนั้น นะคะ ขอเพราะว่าอันเนี้ย มันอัดอั้นตันใจมานาน แม่ก็เป็นคนเช็คข่าวหรืออะไรเกี่ยวกับลูกเสมอแต่ขอขอโอกาสให้ได้รับทราบความจริงก่อนแล้วค่อยไปโพสต์ด่าพลอยหรือด่าแม่หรือด่าครอบครัวแม่แม่ขอนะคะสำหรับการโพสต์ในอินเทอร์เน็ตต่างๆนะคะ แต่วันนี้ก็มีโอกาสพูดตลอดระยะเวลาเราไม่ได้เจอกันนักข่าวนานแล้วนะคะก็ก็หลายปีแล้วที่ที่ไม่ได้เจอกับพวกน้องๆนักข่าวลูกๆนักข่าวก็อันเนี้ยการโพสต์แม่ขอพูดเองแม่แม่ขอโอกาสเอ่ออย่าเพิ่งด่าพลอยขอให้รับทราบความจริงหรืออะไรต่างๆก่อนแล้วค่อยด่าเพราะมันเยอะเยอะมากพอเยอะแล้วก็จะมีคนโทรมา พลอยส่วนน้อยแม่โทรศัพท์ของแม่เนี่ยสามเครื่องสามเครื่องมันดังพร้อมกันเนี่ยบางทีมันก็ไม่ไหว นะคะเอ่อยังไงเนี่ย แม่ขอให้เรื่องนี้มันจบว่าเราได้แก้ไขในทางที่ถูกต้องแล้วนะคะ ยังไงเราก็ยืนอยู่ตรงนี้มาเกือบยี่สิบปีแล้วนะคะ เอ่อไม่มีอะไรที่ ถ้าผิดแล้วเราขอโทษแต่ถ้าเราไม่ได้ทำเราสู้ แต่ถ้าเราทำผิดเรากราบขอโทษจริงๆค่ะขอโอกาสนี้ด้วยนะคะ
ก็ค่ะถือว่าครั้งนี้
ค่ะ
อ่าคือเป็นช่วงท้ายๆของการแถลงข่าวนะฮะแต่เนื้อหาก็คือคุณพลอย
อืม
เฌอมาลย์แล้วก็ทีมทนายความของเธอเนี่ยนะครับได้ออกมาชี้แจงบอกว่ากรณีบัตรประชาชนของผู้อื่นที่เอาไปรับค่าตัวงานอีเวนต์แทนเนี่ยนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง
ค่ะ
เป็นเรื่องของสำนักบัญชีที่เธอจ้างให้ดูแลทางด้านการเงินให้กับเธอนะฮะแล้วก็สำนักบัญชีเนี่ยทำผิดพลาดก็คือนำบัตรประชาชนคนอื่นไปรับเงินแทนโดยที่ตัวเธอเองไม่รู้เรื่องอะไรด้วยเลย
ค่ะ ก็ตักเตือนไปแล้ว แล้วก็ยินดีที่จะให้กรมสรรพากรตรวจสอบภาษีย้อนหลังด้วย
อ่า ครับ
แล้วท้ายๆคงจะเป็นการชี้แจงเรื่องของตอนนี้วิพากษ์วิจารณ์เยอะจริงๆ กรณีที่คำเสียดสีที่คุณพลอยไปพูดก่อนหน้านี้ถึง
อ่า
organizer คู่กรณี เป็นคำที่ค่อนข้างจะเสียดสีรุนแรงนะคะก็บอกว่าขอโทษแล้วก็จะควบคุมตัวเอง
ครับ
แล้วก็จะ
อืม
ระมัดระวังคำพูดมากขึ้น แล้วก็นี่เป็นการแถลงข่าวเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาที่ต้องบอกว่าเรานำมาเผยแพร่ในรายการได้เป็นรายการแรกด้วยนะ
ครับ อ่าครับ
ค่ะ
เรื่องนี้ก็ทำให้เกิดความสั่นสะเทือนไปทั้งวงการบันเทิงนะฮะเกี่ยวกับเรื่องการเสียภาษีของดาราศิลปินทั้งหลายนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเอาให้ชัดเจนเอาให้ลึกกันไปเลยว่าต้องเสียภาษีแบบไหนอะไรอย่างไรนะฮะ
ค่ะ ถูก เรื่องภาษี ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
คุณจอมเพชรประดับคลุกวงในรออยู่กับท่านตัวแทนจากทางกรมสรรพากรนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ